สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตร ชาวรักงัวทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มกะมาพบมาพ้อกับงัวคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้พาพี่น้องมาหางัวหลายมื้อแล้ว ยากพี่น้อง ยาก ยากทำการทำงาน เปิดน้ำไว้พี่น้อง เปิดน้ำไว้ ปิดน้ำก่อน เปิดน้ำไว้ ยากการยากงานพี่น้องเอ้ย น้ำล้นบัดนี้ ไปหาเงินหาทองคือว่าล่ะเนาะ เลี้ยงแต่งัวหลายก็บ่ได้เงินเด้พี่น้อง การที่เฮาเลี้ยงงัวนี่ เฮาเลี้ยงแต่งัวหลาย เฮาก็บ่มีแนวหาแนวเฮ็ดแนวกินเด้พี่น้อง ตัวนี้งัวน้อยเด้อจ้ะเด้อ ก็ต้องไปเฮ็ดงานนำ งัวซุมนี้ก็สิปล่อยออกไปทางนอกจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อันพื้นที่ 2 ไร่นี่ ปล่อยออกไปทางนอก แต่ว่ามีแม่หนึ่งให้มันออกนมลูก ให้ลูกออกนมพี่น้อง เพราะว่าลูกนี่ได้สิได้ 6 เดือนแล้วล่ะ แต่ว่าก็เลยให้ออกนม เพราะว่าแม่เนี่ยจ่อยหลายพี่น้อง ลูกดูดนมแตบแตบ แม่บ่อ้วนจักเทื่อ ก็เลยให้ออกนม ขังแม่ไว้ ขุนพี่น้องบัดนี้ ขุนให้อ้วนน่ะ กินอยู่ในหั่นแตบแตบอยู่นั่น ลูกเพิ่นก็เป็นตัวผู้ เป็นลูก KF31 ก็หุ่นเดียวกันกับนางน้ำตาลนี่แหละพี่น้อง ก็เลยขังคอกขุนบัดนี้ บดหญ้าเนเปียให้กินเช้าแลง แล้วก็ให้กินอาหารข้นฟางเท่านั้นล่ะพี่น้อง รำละเอียดผลอันผสมกับอันอาหารข้น ผสมพรีมิกซ์ แล้วก็ผสมรำหั่นละ หญ้าเนเปียผสมกัน ผสมกันแล้วก็ให้กินพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาน้ำใส่นี่ให้เต็มไว้ซะก่อน เฮาเปิดไฟโซลาร์เซลล์แล้วเด้อพี่น้องนี่ เปิดไฟโซลาร์เซลล์แล้ว ซุมนั้นก็กินอยู่พุ้นละ สิขุนให้แก่อ้วนนะพี่น้อง ขุนให้อ้วนแล้วก็ค่อยสิเฮ็ดจั่งใดก็ค่อยเฮ็ด ผสมก็ค่อยผสม เพราะว่า แต่ว่าผสมแล้วล่ะ แต่ว่าก็ขุนบัดนี้ ขุนให้อ้วน แต่บ่รู้ว่าสิติดบ่ติดล่ะพี่น้อง ผสมเทื่อหนึ่งแล้วมันแท้งออก อันเหตุผลที่แท้งออกนั่น เฮาก็สันนิษฐานได้หลายอย่างว่า อากาศร้อน หรือว่าเฮาไปกินใกล้ๆฟาร์มหมูแหมพี่น้อง เฮามีนาติดฟาร์มหมู มันไปกินใกล้ฟาร์มหมูบ่ มันได้แท้ง เฮาก็สันนิษฐานไปเนาะพี่น้องเนาะ งัวแท้งสองสามตัวพุ้นเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวปีนี้บ่หมานปานใดเด้อ งัวแท้งสามตัวเลย ได้ผสมใหม่เลยพี่น้องเอ้ย ผสมใหม่เด้อจ้ะเด้อ บ่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าได้ผสมใหม่พี่น้อง นี่แหละเหตุผลของที่เฮาไปเลี้ยงใกล้ฟาร์มหมู เพราะว่ามีผู้เตือนอยู่ เฮาก็ได้เฮ็ดคลิปเตือนเพื่อนๆอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นการที่ว่า เฮาก็บ่มีหม่องปล่อยก็ได้ไปเลี้ยงคือเก่าหั่นแหมพี่น้อง ก็เลยไปเลี้ยงงัวใกล้ฟาร์มหมู มันก็เลยเฮ็ดให้งัวนี่แท้ง ก็เลยเริ่มต้นใหม่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มีท้องอยู่แค่สองตัว เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันท้องแล้ว มันติดท้องแล้ว อัลตราซาวด์แล้วว่ามีท้องแล้ว แต่ว่าแท้งออก เฮาก็เลยสันนิษฐานว่าเฮาไปเลี้ยงงัวกินหมู เฮาไปปล่อยงัวนี่ใส่ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูนี่เพิ่นสิอยู่ข้างๆ นาเฮา แต่ว่าเพิ่นสูบน้ำมาใส่นาน่ะแหมพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้งัวแท้งบ่ เฮาก็สันนิษฐานไปเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างหลายอัน บ่รู้ว่าปัจจัยใด ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งแจ้งเตือนให้เบิ่ง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันจ้อๆ ก็สิได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องฟ้าวอยู่ ขอบคุณที่พี่น้องรับชมรับฟังหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่คอยติดตามรับชมคอมเมนต์ติชมเข้ามา เพื่อให้สบายดีฟาร์มนี่ได้แก้ไข แนวใดบ่ดีก็ได้แก้ไข หั้นแหมพี่น้อง เฮ็ดอันคลิปนี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปงัวผู้อื่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปเพิ่นก็ปล่อยแล้วแหมพี่น้อง ก็เลยได้ถ่ายแต่งัวเจ้าของเนาะ แล้วก็เว้าประสบการณ์กัน เฮาสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เฮาก็เว้าประสบการณ์กันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฟาร์มงัวนี่ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้เท่าใดล่ะพี่น้องเอ้ย มีแฮงเฮ็ดต่อไปบ่ก็บ่รู้ล่ะ ถ้าบ่มีแฮงเฮ็ดก็มาซื้อได้เด้องัวพี่น้อง ขายซุมื้ออยู่เด้อ ผู้ใดสิมาซื้อก็ขายซุมื้ออยู่เด้อพี่น้อง ขายซุตัวละอยู่เนี่ย ผสม KF72 ผสม KF68 ผสม KF31 นี่จะขายหมดซุตัวละพี่น้อง เพราะว่าอันมันยากการยากงานเฮ็ดงานนำอะนะพี่น้อง ก็เลยถ้าพี่น้องอยากสิได้ไปเลี้ยง สิปันไปเลี้ยงจั่งซี้ งัวมันมีแต่ตัวสมบูรณ์ พี่น้องก็มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ ราคาได้กันก็บ่ขายแพงดอกพี่น้อง บ่ขายราคาอยู่ดาวอยู่ฟ้า อยู่ดาวฟ้าดาวฟรีดอก ก็ขายราคาธรรมดา ก็พี่น้องก็มาเลือกเอาได้ คันพี่น้องอยากได้ ขายตัวหนึ่งก็บ่แพงดอกพี่น้อง มาเลือกเอาเด้อ มาเลือกเอา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ